เย้ สวัสดีครับ พวกเรา
โอเคถามก่อนแต่ละคนใครเป็นใครยังไงบ้างแนะนำตัวนิดนึง
แนะนำตัวนะครับ
ครับผม
เริ่มจาก
ไล่ขึ้นมาเลยครับ
ฮะ
ไล่ขึ้นมาเลยครับ
ออกหมายถึงไล่ออกไปนี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ รับบทเป็นแก่งครับ อยู่ในเรื่องของวันพุธครับผม
ครับก็ผมนะครับ โทรุนะครับ <laughs> รับบทเป็นพุทธนะครับก็อยู่ในวันพุธครับ ตอนนี้ก็ อย่าสงสัยนะครับว่าทำไมตอนนี้มันตื้อๆมันเช้า
เดี๋ยวเราแนะนำเสร็จเราเฮ่ทีเดียวไหม
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยืดเวลาเดี๋ยวเราจะได้คุยกับเขานานๆ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ รับบทเป็นเหนือครับ
เย้
นี่ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังบอกว่าห้ามเย่ทีเดียว
ครับผม
เริ่ม
โบยแล้ว
โบย
สวัสดีครับแม็กซ์นะครับรับบทเป็นซันครับ
ยังอีก
เริ่ม
ครับผมสวัสดีครับ ผมอูครับ รับบทเป็นผีเป๋าครับ
เยี่ยม
เย่
สุดยอด
โอเค
เกื
อบแล้วนะเมื่อกี้เกือบแล้ว
จิกขาตัวเอง
ใช่ใช่ครับ สวัสดีครับ พีครับผมรับบทเป็นเติร์ดครับ
ครับ สวัสดีครับกรณ์ครับ รับบทเป็นมันครับ ตัวแทนของวันจันทร์ครับ
สวัสดีครับ เลครับผมรับบทเป็นมาสุครับ
สวัสดีครับเพิร์ดครับ รับบทเป็นทีนะครับ
ถามถึงก่อนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเห็นว่ามี Destiny ด้วย
มาจัดไปเลยอู
ลองเลย
มา
ก็Destiny ครับมันแปลความหมายคำว่าโชคชะตาใช่ครับ แล้ว เรื่อง Y Destiny หรือเป็นที่ผมลิขิตก็เป็นเรื่องราวของชาย7คนที่แบบนิสัยแตกต่าง กันในแต่ละวันเกิดใช่ครับ แล้วก็เหมือนกับมีโชคชะตาหรือพรหมลิขิตเนี่ยมาใช่มันก็เกิดเรื่องความรักขึ้นมาทำให้มีเนื้อคู่มา ครับ
ใช่
วันอาทิตย์
เย่โอเค
โอเค แล้วก็จะมาขยายต่อให้ฟังนะครับว่าไงพี่เบิร์ต
เอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
อย่าโยนเร็วอย่า
ครับก็อย่างที่อูบอกไปแล้วก็เป็น7เรื่องราวของเกี่ยวกับ7วันที่มาจาก7นิสัย ครับผม
อย่างยกตัวอย่างของวันเลวันเลวันอะไรคะ
ผมวันศุกร์ครับผมนิสัยลักษณะคร่าวๆก็คือคนที่จมอยู่กับอดีตฮะ
เราต้องช้ำ
ดราม่ามันออก
ก็เป็นแนวแบบ comedy นั่นแหละครับผม
แกงแล้วนะแกง
อ
อดีตตลก
เฮ้ย
เป็นเรื่องตลก
เฮ้ย
พอรวมดาวตลกมาในเรื่อง
โจ๊กเกอร์เหรอ
หัวเราะทั้งน้ำตาใช่ไหม
ฮะ
ก็คือมีอีกคนหนึ่งคือพี่ยุ่นด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
วันนี้พี่ยุ่นติดภารกิจ
แต่ก็คือเรื่องราวความรักมันก็จะวนอยู่ในเรื่องของวันเฉพาะวันศุกร์
ใช่ครับ
เป็นแนวนี้เนาะ
ใช่แต่ว่าเรื่อง
จริงๆแล้วทุกคนนะฮะทุกคนจะมีความเชื่อมโยงกันนะครับ
อยู่ใน
ก็ทุกคนจะเชื่อมโยงกันฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ต่างคนต่างเรื่อง
เป็นจักรวาลเดียวกัน เพราะว่าทั้ง 7 คนที่เป็นตัวหลักตามวันนะครับ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่แล้ว รู้จักกันเป็นกลุ่ม แล้วเหมือนมี mission ด้วยกันก็คือตามหาความรักอะไรประมาณนั้น
อยากตัวเองตัวแทนวันจันทร์วันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ในเรื่องเราจะเป็นเรื่องราวในโทนไหนคะ
เป็นในเรื่องของโทนแบบความรักใสๆอะครับผมก็จะเป็นในเชิงแบบว่าความรักที่แตกต่างกันแบบคนหนึ่งเขาเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่เป็นแบบว่าระดับเหมือนเดือนมหาลัย แต่เราเป็นเด็กปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาแบบใสๆยังไม่รู้อะไรแบบว่าเป็นเด็กปกติอะไรอย่างเงี้ยเราดันไปตกหลุมรักเขาก็เรื่องราวมันก็จะแบบตื่นเต้นว่าเราจะตกหลุมรักเขาได้ไหมเขาจะตกหลุมรักเราไหมอะไรประมาณนั้นครับ
ใครรักใครก่อนนี้หรอ
ใช่ใช่เหมือนแบบรุ่นพี่จะรักเราไหมอะไร feel นั้น
แสดงว่าก็ต้องเป็นมุ้งมิ้งเนาะต้องแบบ
มุ้งมิ้งใช่ครับน่ารักน่ารักเหมือนตัวผมเลย เบะปากทำไมครับ
ครับ
อันนี้วันอะไรคะ
อ๋อโอเค ก็ของพวกผมเป็นวันพฤหัสครับผมนิสัยของคนวันพฤหัสเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นคนที่มี sense ใช่ก็จะพยายามมีสติไม่ spoil อะไรมาก <laughs> คือจะเป็นคนที่มี sense ก็ตัวเติร์ดเนี่ยก็จะเป็นเด็กปีหนึ่งเรียนนิเทศคณะเดียวกับมันเลยเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็คือเหมือนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเติร์ดก็ได้เจอกับผีคือเหมือนว่า sixth sense ตัวเองทำงาน แล้วก็ได้เจอกับผีที่ถูกพรหมลิขิตส่งมาให้เราช่วยทำภารกิจให้เขาเนี่ยเหมือนได้ ไม่ spoil ให้เขาเหมือนได้ความทรงจำกลับมา เพราะว่าผีตัวเนี้ยก็คือความจำเหมือนความจำมันหายไปแล้วก็ <laughs> แล้วก็ยังไงต่อ
ครับก็ character ของผีเป่านะครับ เป็นผีที่หล่อเท่ smart สุดยอด
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องเลยนะตอนนี้
ครับผมก็มาดูกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างผีกับคนจะเป็นยังไงครับผม
ภารกิจจะจำความจำได้ไหม
ใช่ครับ
ยัง
เอาละ
อันนี้จบเรื่องแล้ว
นี่ครับ
เช็ดเหงื่อนะ
ขอโทษครับ
อ่า
นี่เขานี่
วันอะไรเอ่ย
หลังทีวีนี่
อันนี้วันอาทิตย์ครับ
ครับ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ครับผมคู่เรา
บ้างเรื่องราว
วันอาทิตย์ก็จะเป็นคนชอบเสี่ยงทายฮะ
เสียงทายอุ้ยต้อง
ผมนะชอบเสี่ยงทายนะครับผมแล้วก็มีความรักเพื่อนนะฮะมีความเป็นศักดิ์ศรีมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะครับผมหน้าตาดี อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะหน้าตาเพราะว่าหน้าตาดีทุกคนไงฮะหน้าตาดีทุกคนทุกวันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ มีเพื่อนปั่นหัวนะฮะเหมือนกับว่าหลอกลวงให้เราอ่ะไปเป็นครูสอนของคนนี้นะฮะของเหนือ อันนี้ มีมันมีบอกไปแล้วมีบอกไปแล้วมีบอกไปแล้วฮะ
ใน trailer ได้เกริ่น
ต้องเป็นเพื่อนแบบไหนเนี่ย
ครับผมแล้วก็จะเป็นยังไงติดตามเอาฮะติดตามกัน นะครับผมพูดแค่นี้ดีกว่า
ใครเป็นเพื่อนพี่ ในเรื่องอ่ะ
ยังไม่ได้พูดถึงใครเลย
อ๋อ
จริงๆนะฮะ
ครับผม
เฮ้ย
อยากรู้ต้องไปดู trailer
ตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ย
ตื่นแล้วเหรอ
ไม่ได้หลับพี่
อ๋อโอเค
ฟังมาหมดเลยทุกคน
เยี่ยม
เนี่ยเดี๋ยวมาจบที่ผมสวยๆเลย
ไม่ไปแล้วไง
โอเค
ก็ไปมาแล้วไง
เราพูด character ไปแล้วเหรอ
นี่เราจบที่วันอาทิตย์ไง
ยัง โอเคครับคู่เราก็จะประมาณเกี่ยวกับเป็นเรื่องระหว่างคุณครูกับนักเรียนครับผมประมาณนี้
แค่นี้เองเหรอ
ใช่แค่นี้ก็แซ่บแล้ว นี่ใช่ฮะเดี๋ยวส่งไม้ต่อไปหาคู่ที่แซ่บกว่า
คู่กับนักเรียน
เขาบอกว่าคู่นี้แซ่บที่สุดเลย
บ้า
เอ้ยได้
ระวังดีนะเขามีคำที่ห้ามพูดเยอะนะคุณ
เอ้ยรู้อยู่ไม่จริงๆแล้วคู่เราเป็นไม่แซ่บ เป็นเพื่อนกัน
ได้ข่าวเราก็เป็นครูนี่เราก็เป็นครูนี่
ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยวันพุธรับบทเป็นพุธเหมือนกันชื่อพุธครับ ก็ character จะเป็นคนแบบเจ้าชู้ มากๆสลับรางคือแบบว่า
ขั้นเทพ
แล้วตัวจริง
ก็
เรียบร้อยใสๆไม่มีอะไรเลย
เอ้ย
จริง
จริงเปล่า
จริงจริงจริงๆก็นั่นแหละครับเราก็จะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นติวเตอร์เหมือนกันติวเตอร์ภาษาอังกฤษเรียนเอกอิงก็เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักกันกับซัน วันอาทิตย์ใช่ครับก็ไอคนที่ปั่นหัวมันเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ใครหรอกผมนี่แหละ ครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ character ก็ประมาณนี้เฮฮาเจ้าชู้ครับผม
แค่นี้เดี๋ยวแค่นี้พอแค่นี้พอ
ครับผมรับบทเป็นแก่งนะครับ character ของแก่งก็ เป็นเด็กปี2เรียนคณะสถาปัตย์ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็
ที่แกลเลอรี่
แล้วในเรื่องความรักของเราคือแบบมันซับซ้อนนะครับด้วยความเป็นเพื่อนกัน แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนแบบลุ้นติดตามถ้าใครอยากรู้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามใน Y-Destiny นะครับ on air ในวันที่
30พรุ่งนี้ได้เลย
ใช่เวลา
ตอนแรกแล้ว
เวลา
4 ทุ่มครับ
จะปิดรายการแล้วเหรอ
ไม่ก็ขายของ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลย
ย้ำน้องย้ำ
รับบทเป็นแก่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แก่งเป็นคนยังไง
แก่งเป็นคนเจ้าชู้ไม่ต่างอะไรจากผม
อ๋อ ยังไง
มีแก๊งล่าแต้ม
อุ้ยชื่อแก๊งล่าแต้มด้วยมันยังไงล่ะเนี่ย
แก๊งล่าแต้ม
โอเคละ
โอเคโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
เจ้าชู้มาเจอเจ้าชู้แล้วเป็นเพื่อนกันมันยังไง
ต้องรอติดตามครับ โอเค
ยึดไมค์มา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 
พูดเยอะกว่านี้พี่ชีวินนี่แบบหนวด
ข้างหลังไปยัง วันศุกร์ไปแล้วใช่ไหมไปหมดแล้วนะ
แล้วถ้า
ส่งไม้ต่อให้อาจารย์ของเราแล้วกัน
ครับผมบรรยากาศในกองส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแยกกันเป็นคู่ๆนะฮะเพราะนั่นแหละฮะแล้วก็จะมีถ่ายรวมกันบ้าง โอ้วันไหนที่ถ่ายรวมกันนะฮะก็จะบอกว่าโห ทีมงานคือเหนื่อยมากๆจะบอกว่า เหมือนจับปูใส่กระด้งนะฮะ ครับผม
ปั่นป่วน
ใช่แต่ว่าจะเป็นวันที่สนุกมากๆของพวกเรา เพราะว่ามาได้เจอเพื่อนนะครับผมในเข้าฉากก็จะไม่เกรงแล้วก็จะแบบ relax มากๆฮะเป็นไงใช่ไหมข้างหลัง อันนี้ฝั่งนี้ก่อน
ครับผมฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
คำถามคืออะไรนะครับ
คำถามคือบรรยากาศ
บรรยากาศ
ไม่เอาร้อนเย็นไม่เอา
อ่า
ก่อนเลย
ก็สนุกแล้วนะครับ เหมือนแบบเรารู้จักกันทุกคนอยู่แล้วทั้งทีมงาน
ครับ
ทีมนักแสดงช่างแต่งหน้าหรือทีมไฟหรือทีมกล้อง
ครับ
หรือทีมสวัสดิการ
มีอะไรอีก
พ่อบ้านแม่บ้าน ใครก็ตามคือมันก็มาแบบเหมือนรู้จักกันแล้วเรื่อยๆก็ยิ่งมาแล้วยิ่งรู้สึกเหมือนเป็นแบบ comfort zone เหมือนกัน แต่พอไปทำงานพออยู่หน้าเซตเนี่ย สำหรับที่นี่คือเป็นเรื่องใหม่เสมอ
เหตุการณ์
ทุกอย่างเป็นเหตุการณ์ระทึกทุกครั้งที่เข้าเซตแม่ไม่อยากจะเมาส์ คือเราเตรียมการมาเราอ่านบทมาเท่านี้ ของจริงมันจะมาแบบ แล้วบท
หรือบางทีก็คือขีดค่าบททั้ง
บทเราหายไปเลย
หน้ากระดาษนี้ลบ แล้วเพิ่มใหม่
บางทีผมนึกว่า
เพียงแค่
นี้ด้วยเหรอ
ดีดนิ้ว
นึกว่าธานอส
ขอเหตุผลที่แบบว่าไม่ควรพลาด Y-Destiny เลย
อันนี้ต้องถามพีเลยครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็ คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยเลยเนาะที่มีการทำ7คู่7วัน แล้วเป็น ใช่แล้วเป็นอย่างที่พี่โทรุบอกไปว่าเป็น universe เดียวกันก็คือว่า ทุกคนเนี่ยไม่ต้องห่วงแน่นอนว่าถ้าจบวันอาทิตย์ไปเราจะไม่ได้เห็นวันอาทิตย์อีก หรือว่าถ้าจบจันทร์ไปจะไม่ได้เห็นจันทร์อีก คือจันทร์จะไปโผล่ที่เสาร์ก็ได้ศุกร์ก็ได้ อาทิตย์ก็จะมาโผล่พฤหัส หรือว่าอังคารก็ได้คือ ทุกคนยังวนเวียนอยู่ในซีรีส์ตลอด
ทุกคนยังงงอยู่เลยว่าไปโผล่
ใช่
ได้ยังไง
บางทียังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเราไปโผล่วันนี้หรือเปล่า
บางทีวันนี้ผมไปถ่ายผมก็ไอ้นี่ของวันไหนวะ
ใช่ใช่
ใช่
นี่เรื่องเรานี่นะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการทำงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ เรามีทีมตัดต่อถึง 7 สตูดิโอ
โอ้โห
7 คู่ 7 เพลง เราพูดเลยว่า ใช่เราพูดเลยว่านักร้องที่มาร้องเพลงให้กับ เราเนี่ยใน 7 วันเนี่ยก็เป็นระดับบิ๊กๆทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้น
ระดับ top
มีเพลงพิเศษเพลงหนึ่งด้วย
ใช่
ซึ่งเป็นเพลงที่
เพราะมากแล้วก็
พวกเราร้องกันเอง
ใช่
โอ้โห ไม่อยากจะร้องให้ฟังเลยว่าท่อนฮุกมาร้องว่าก็คนมันเหงา
เราร้องเลยเหรอ
ฉัน
เท่านี้ก่อน
ติดลิขสิทธิ์
ก็จะมีแต่ก็จะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
พี่ว่าพอไหมอะ
ตะกี้พี่
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
พอดี
เฮ้ย เยี่ยมเลย
ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
ขอโทษ
ครับก็ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าทุกคนทุกฝ่ายก็เต็มที่กันมากจริง ๆ ครับ ครับผม
จะบอกว่าเพลงเรามี MV ด้วยนะ
อันนี้จริง มีท่าเต้นด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยต้องเต้น spoil แล้วเนี่ย
แต่เดี๋ยวเรื่องพูดถึงเรื่องท่าเต้นทุกคนอาจจะคิดว่ายากเรามีท่าเต้นสำหรับ TikTok ด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นแบบมินิมอลเบา
เฮ้ยนี่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์เลยนะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ๆ ขอโทษครับ
เฮ้ยอยู่
มันอยู่
เอาเป็นว่าเราจะโชว์หน่อยไหมหรือว่าเราได้แค่ไหน
ได้นิดนึงได้นิดนึง
ก็คนมันเหงาอยากรู้ต้องทำเช่นไร
ถึงไล่พอถึงไล่นะหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเลย
อันนี้ก็
เลยทวนท่าให้กูด้วย
ดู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 
เดี๋ยว
ร้องด้วยเต้นด้วยครับผม
โอ้ยคุณลอกแล้วลอกแล้ว
หนึ่งสองสามก็คนมันเหงา อยากรู้ต้องทำเช่นไร พอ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 ครับผมรอติดตาม MV กันได้ครับผม
ได้ค่ะงั้นย้ำอีกนิดนึงค่ะ เราจะได้ดู Y-destiny วันไหนคะ
อ่ะขอสรุปให้เลยแล้วกัน
มาเลยครับน้องนัทครับ
ไป
ครับผมก็เราจะได้ดู Y-Destiny กันพรุ่งนี้แล้วนะครับผม ตื่นเต้นไหมฮะผู้ชมทางบ้านก็น่าจะตื่นเต้นไม่แพ้พวกเราเหมือนกันนะครับผม
ไม่แพ้ผมเลยป่ะ
ไม่แพ้ผมเอาพวกพี่ไม่ตื่นเต้นเหรอ ใช่ฮะก็พรุ่งนี้มารับชมพร้อมกัน
ครับ
เวลา4 ทุ่มนะครับผม ทางไหนฮะทางไหนฮะ
AIS Play ครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับผมดาวน์โหลดได้ทุกเครือข่ายนะครับ แค่ใส่เบอร์โทรเข้าไป
ใช่
ก็แค่โหลดแอปมาแล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปดูฟรีเลยครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยครับผมในแอป
ใช่
AIS Play ซึ่ง ใช่ไม่ซึ่ง
ครับผมแล้วก็ for all the international fans, you can watch Y Destiny every Tuesday on AIS Play YouTube channel from Thai time 10 p.m. till midnight แค่นั้นนะครับ
ภาษาญี่ปุ่น
ไป
โยนไป
ยังไม่ on ยังไม่ on
ยังไม่ on ยังไม่ on
ได้ค่ะยังไงก็ย้ำเนาะวันที่ 29 ห้ามพลาดเลยเวลากี่โมงนะคะ
30ครับ30
ได้ค่ะ
มันพรุ่ง29วันนี้
วันนี้29อังคาร
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะครับY Destiny ของเราเนี่ย on air ทุกวันอังคาร
ใช่ฮะ
ทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคาร
ไม่ใช่ว่า7 วันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ทุกวันอังคารครับ4 ทุ่มเป็นต้นไปทาง AIS Play นะครับผม
ชมกันได้ค่ะ
ได้ครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับท่าไวเด็ดหน่อยท่าไวเด็ดหนึ่งสองสาม
ให้ผิดมือ